กล้องอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ไงว่ากล้องอยู่ตรงนี้
อ๋อมึงบอกด้านหลังด้านหน้าก็พูดสิเอ้า
สวัสดีค่ะ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้จะพามาดูปลานะคะ ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ มาให้อาหารปลานะคะ
เอาเลยเอาเลย
นี่นะคะ
ไปโยน ใกล้ๆหน่อยสิ ตัวเองอะใกล้ๆหน่อย ไปใกล้ๆตรงนั้นหน่อย
โอ้โห ปลาบึก ปลาบึกหรือปลาสวาย
ปลาสวายปลาบึก
ซูมเลย ซูม
ไม่ต้องซูมมากเลยจะสวย ปลายฟ้า channel นะคะให้อาหารปลาค่ะ ปลายฟ้า channel ค่ะปลาไทยบ้านคนไทยนะคะ
นั่งอ่ะ
นั่งดีๆนะระวังจะ
นั่ง ลึกไหมเนี่ย
เอ๊ะไม่ต้องถามเลยเข้าไป ปลายฟ้า channel ให้อาหารปลานะเพื่อนๆ
โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ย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 ก็ใช่อะไร มึนเลย ไป ในน้ำ
พูดสิ
อืมแค่นี้ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
นี่คือทุ่งปลานะคะเพื่อนๆ บริเวณทุ่งที่ให้ปลานะคะ
เอา
ก็กูยังไม่จบอ่ะ
<laughs> ถ่ายต่ออีก